คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเหมาะสำหรับผู้ชมที่กำลังกินลาบต้มก้อยและสายจืดผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า18ปีควรได้รับคำแด,ดนะนำ Thank you